น้องเด๋อ Sayu ทานุกิน้อย ตัวละครสาย support heal ได้ทำ damage ได้ แถมกลิ้งได้อีกด้วย น่าเล่นไม่พอ น่ารักอีกด้วยครับ skill หมู่ดาวเป็นยังไง อาวุธ artifact ใส่อะไรกันดี มาดูกันครับ สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับผมสึสึกับเกม Genshin Impact นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะเป็นคลิปข้อมูลของน้อง Sayu น้องเด๋อของผมนั่นเอง น้องเนี่ยก็มากับธีมทานุกิ แล้วก็ตุ๊กตามุจิมุจิดารุมะครับ โดยในคลิปนี้ผมจะพูดถึงตั้งแต่ skill หมู่ดาว ลักษณะการเล่นของตัวละครนี้ อาวุธแล้วก็ artifact ด้วยครับ ไม่รอช้ากันดีกว่าเนาะไปเริ่มกันเลยครับ
終末版、左右、参上。風向きに従え。分身の術。
สำหรับเจ้าน้องเด๋อ Sayu ของผมเนี่ย ตัวละครดาบใหญ่ธาตุลมสี่ดาว ก็เป็นนินจารูปร่างดูบอบบางครับ แห่งชูมัตสึบัน Sayu เนี่ยมักจะดูเหมือนคนง่วงนอนตลอดเวลาเลยนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วน้องเขามีความเชื่ออยู่หนึ่งอย่างครับว่าน้องเนี่ยตัวเล็ก แล้วอยากจะสูงขึ้นต้องนอนเยอะๆถึงจะสูงขึ้น น้องก็เลยพยายามหาที่นอนทั้งวันเลยครับ ส่วนเหตุผลที่ผมเรียกน้องว่าน้องเด๋อนะครับ ก็เพราะว่าถ้าน้องถอดหมวกออกเนี่ยทุกคนจะเห็นเลยว่าน้องเนี่ยตัดผมสั้นแบบติดติ่งหูเลยครับ แบบผมสั้นมากๆเลยแบบเด๋อๆเลยครับ ผมก็เลยขอเรียกน้องว่าเจ้าน้องเด๋อครับ มาดูกันที่ stat progression ของน้อง Sayu กันบ้างดีกว่าครับ เมื่อเลื่อนขั้นตัวละครเราจะได้รับค่าชำนาญธาตุมานะครับ ก็เป็นการบ่งบอกได้ระดับหนึ่งว่าตัวละครนี้จะใช้ค่าชำนาญธาตุในการทำนู่นนี่นั่นด้วยนะครับ ส่วน status อื่นๆเนี่ยด้วยความเป็นตัวละครสี่ดาวก็จะถือว่าอยู่ในระดับกลางๆนะครับ ไอเทมเลื่อนขั้นตัวละคร แล้วก็ไอเทมเพิ่มพรสวรรค์ตัวละคร ผมแปะเอาไว้ด้านล่างเรียบร้อยแล้ว ก็อย่าลืมไปหาเตรียมกันไว้สำหรับน้อง Sayu นะครับ ถัดมาเรามาดูการโจมตีปกติของน้องกันบ้าง ชูมัสบัน นินจาเบรด การโจมตีปกติของน้องไม่มีอะไรพิเศษครับ ก็จะฟันต่อเนื่อง สี่ ครั้งไปด้านหน้าเนาะ ส่วนการชาร์จโจมตีเนี่ยก็จะเป็นการเหวี่ยงดาบหมุนหมุนหมุนทำ damage อย่างต่อเนื่องครับ ถัดมามาดูกันที่ skill ธาตุกันบ้างกับ ยูฮูอาร์ตฟันแดช สำหรับ skill ธาตุจะมีการใช้งานได้ สอง แบบนะครับ ก็คือแบบกดใช้เลย เมื่อกดใช้น้อง Sayu จะพุ่งไปด้านหน้านิดหนึ่ง แล้วก็กระโดดตัวหมุนเตะปาดโจมตีอย่างรวดเร็วครับ และอีกหนึ่งแบบถ้าเกิดว่าทุกคนกดค้างใน skill นี้ ในการพุ่งไปข้างหน้าเนี่ย Sayu จะทำการพุ่งไปแล้วก็หมุนตัวหมุนกิ้ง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 ไปด้านหน้าครับ ซึ่งระหว่างกลิ้งเนี่ยเราก็สามารถบังคับทิศทาง แล้วก็ระหว่างกลิ้งเนี่ยจะทำ damage สร้างความเสียหายอย่างต่อเนื่องอีกด้วย ยังไม่พอครับ เรายังสามารถผสมธาตุลงไปในธาตุที่เรากลิ้งได้ด้วยนะ มันจะทำ damage ธาตุลม พอเราใส่ผสมธาตุเข้าไปก็จะมี damage ธาตุอื่นๆเนี่ยเติมเข้ามาอีกครับ และพอเรากลิ้งไปยังสุดทางแล้ว ก็จะทำการกระโดดเตะปาดเหมือนเดิมครับ ซึ่งความแรงในการยิ่งหมุนนานเท่าไหร่เนี่ยในการเตะป่าสุดท้ายเนี่ยก็จะยิ่งแรงมากขึ้นเท่านั้นนะครับ เราสามารถกลิ้งได้นานสูงสุดถึง สิบ วินาที แล้วก็ cooldown เนี่ยจะเริ่มตั้งแต่ หก วินาที แล้วยิ่งเรากลิ้งนานเท่าไหร่ cooldown ก็จะยิ่งนานขึ้นไปเรื่อยๆครับ ซึ่ง cooldown เนี่ยจะสูงสุดอยู่ที่ สิบเอ็ด วินาที แล้วเรากลิ้งได้ สิบ วินาทีเลยครับ ก็จะ cooldown ต่อกันได้เลยนะ ก็เรียกว่ากลิ้งรัวๆได้เลยครับสำหรับ skill นี้ ถัดมา skill ulti ยูฮูอาร์ตมูจินะเฟอรี่นะครับ น้อง Sayu จะทำการเรียกผู้ช่วยมูจิมูจิดารุมะออกมาครับ ซึ่งเจ้าดารุมะตัวนี้นะครับ จะมาช่วยทั้ง heal แล้วก็ทำ damage ไปพร้อมๆกันเลย โดยมีเงื่อนไขอยู่ว่าถ้าเลือดเราสูงเกินกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เจ้าดารุมะตัวนี้จะทำการสร้างความเสียหายเป็นธาตุลมโจมตีใส่ศัตรูครับ แต่ถ้าเกิดว่าเลือดเราต่ำกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเปลี่ยนเป็นการฟื้นฟูตัวละครในทีมแทน โดยจะเลือกตัวละครที่มีพลังชีวิตต่ำสุดนะครับ โดยทั้ง damage แล้วก็การฟื้นฟูเนี่ยจะขึ้นอยู่กับพลังโจมตีของ Sayu นะ แต่หากว่าถ้าเกิดว่าเลือดเราเนี่ยสูงกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว แต่ในสนามเนี่ยไม่มี monster เหลือแล้ว ก็จะเป็นการฟื้นฟูพลังชีวิตเช่นเดียวกันครับผม ระยะเวลาของเจ้ามุจิมุจิดารุมะตัวนี้จะอยู่ที่ สิบสอง วินาทีนะครับ แล้วก็มี cooldown อยู่ที่ ยี่สิบ วินาทีครับ แล้วก็ใช้พลังงานอยู่ที่ แปดสิบ หน่วยเลยทีเดียว ถัดมาเรามาดู skill ติดตัวกันบ้างดีกว่าครับ กับ skill แรกยูฮูอาร์ต Silencer's Secret เมื่อ Sayu อยู่ในทีมนะครับ แล้วก็เข้าใกล้สิ่งมีชีวิตใดๆก็ตามในเกมนะ ไม่ว่าจะเป็นผีเสื้อหรือหมูป่าหรืออะไรอื่นๆ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆกดในแท็บในเกมจะมีแท็บที่เรียกว่าสิ่งมีชีวิต พวกนี้ครับ มันจะไม่ตกใจแล้วก็วิ่งหนีเราครับ โคตรเจ๋งเลยครับ เจ้าพรสวรรค์ติดตัวนี้ ถัดมาครับ Someone more capable เมื่อ Sayu ทำ combo กระจายนะครับ จะมีการฟื้นฟูพลังชีวิต สามร้อย หน่วยให้กับตัวละครทั้งทีมเลย นอกจากนี้ทุกๆขั้นหนึ่งชำนาญธาตุของตัวละครจะฟื้นฟูพลังชีวิตเพิ่มไปอีก หนึ่งจุดสอง หน่วยครับ แล้วก็เจ้าเอฟเฟกต์นี้เนี่ยจะเกิดทุกๆ สอง วินาทีนะครับ ซึ่ง Sayu เนี่ยทำ damage ธาตุลมได้อย่างต่อเนื่องอยู่แล้วในการกลิ้งเนาะ ตัวนี้ก็ช่วย heal ได้เรื่อยๆเลยครับ ulti ก็ heal skill ธาตุก็ heal ได้เช่นกันครับ และพรสวรรค์ติดตัวถัดมา No Work Today เจ้ามุจิมุจิดารุมะจะได้รับเอฟเฟกต์เพิ่มเติมขึ้นมาครับ โดยเอฟเฟกต์จะมีการฟื้นฟูบริเวณใกล้เคียงเนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สมมุติว่ามัน heal คนตรงกลางเข้าไปใช่ไหมครับ มันก็จะมีบริเวณโดยรอบเนี่ยก็จะได้รับการ heal เพิ่มขึ้นมาอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วก็เมื่อโจมตีเนี่ยก็จะเป็นวงกว้างขึ้นด้วยนะสำหรับเจ้าดารุมะตัวนี้ หลังจากที่เราได้ดู skill แล้วก็พรสวรรค์ติดตัวของน้อง Sayu กันไปแล้วนะครับ เราก็มาวิเคราะห์จุดเด่นของตัวละครนี้กันดีกว่าครับ โดยตัวละครนี้เนี่ยจะมาพร้อมกับค่าชำนาญธาตุเนาะ นอกจากนี้ถ้าเราดูจาก skill ตัวละครนี้จะใช้ทั้งพลังโจมตี แล้วก็ค่าชำนาญธาตุนะครับ ก็จะอัพเป็นทางใดทางหนึ่งก็ได้ หรือว่าจะเล่นผสมกันไปเลยก็ได้เช่นกันครับ จาก สองค่านี้ทำให้ตัวละครนี้นะครับสามารถทำ damage ได้ด้วย แล้วก็ heal ได้ ซึ่งการ heal ของ Sayu เนี่ยถือว่าดีมากๆเลยนะครับ heal ได้อย่างต่อเนื่อง ทั้งใน skill ธาตุแล้วก็ skill ulti สามารถ heal ได้ทั้งคู่เลยครับ เป็นตัวละคร heal ดีๆ ตัวหนึ่งเลยครับสำหรับตัวละครนี้ ถัดมาการกลิ้งของน้อง Sayu เนี่ยผมมองว่าเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นของตัวละครนี้เหมือนกัน เพราะว่าการกลิ้งเนี่ยทำให้เราเคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็วในสนามครับ แล้วก็ cooldown เนี่ยก็ค่อนข้างไวด้วยเช่นกัน เอาไว้กลิ้งเล่นใน map ก็ได้ หรือว่าเอาไว้กลิ้งหนีมอนก็ได้เช่นกันครับ แล้วก็จุดเด่นนี้จะไม่พูดถึงไม่ได้เลยครับ ก็คือไหนๆก็เป็นตัวละครสายชำนาญธาตุแล้ว การ combo กระจายนั้นสำคัญมากๆมากๆเลยครับสำหรับตัวละครนี้ ซึ่ง combo กระจายเนี่ยอย่าลืมว่ามันสนใจแค่เลเวลตัวละคร แล้วก็ค่าชำนาญธาตุเท่านั้น เพราะฉะนั้น status อื่นๆของ Sayu เราไม่ต้องสนใจเลยก็ได้ครับ อัพแค่ชำนาญธาตุกับอัพเลเวลให้ถึง เก้าสิบ combo กระจายของ Sayu ก็จะแรงไม่แพ้ตัวละคร ห้า ดาวแล้วครับ ถ้าจะพูดถึงความแตกต่างของตัวละครนี้กับตัวละครอื่นจริงๆ ต้องบอกเลยว่าตัวละคร Sayu เนี่ยคือตัวละครสาย heal ที่ใช้ค่าชำนาญธาตุครับ แล้วก็ทำ damage ได้เล็กน้อย อันนี้ก็คือจุดเด่นของตัวละครนี้เลยครับ แล้วก็สุดท้ายอันนี้ผมอยากดอกจันไว้ สิบ ตัว ผมชอบพรสวรรค์ติดตัวอันนี้มากก็คือ เราสามารถใช้น้อง Sayu เนี่ยในการไล่เก็บผีเสื้อได้อย่างง่ายดายแล้วครับตอนนี้ แล้วก็เอาไว้เก็บพวกแบบปูหมูป่าอะไรตาม map อย่างนี้ครับ มันไม่วิ่งหนีเราอีกแล้ว อันนี้ดีมากๆเลยครับ ใครไม่ปั้นน้องเนี่ยมีน้องเอาไว้สักหนึ่งตัวนะ เอาไว้เก็บพวกเนี้ยสบายเลยครับ ถัดมาเรามาดูตำแหน่งแล้วก็การเล่นของ Sayu กันสักหน่อยดีกว่าสำหรับ Sayu เนี่ยโดยรวมแล้วผมมองว่า Sayu เป็นตัวละครสาย support นะครับที่จะเน้นไปทาง heal เป็นหลักเลย แต่ heal อย่างเดียวก็ยังไม่พอครับ การทิ้งเจ้าตุ๊กตาดารุมะไว้ในสนามนะครับถึง สิบสอง วินาทีเนี่ยทำ damage ธาตุลมต่อเนื่อง ดีไม่แพ้ ulti อย่างแบบเวนติอะไรแบบนี้เลยนะ ก็คือมันจะเกิด combo กระจายกระจายกระจาย ถึงจะรวบมอนไม่ได้แต่กระจายธาตุเนี่ยก็ทำ damage ได้พอสมควรเลยครับสำหรับการจัดทีมของตัวละครนี้นะครับ แน่นอนเลยด้วยความเป็นตัวละครธาตุลม เราจำเป็นต้องใส่ตัวละครอย่างสี่ธาตุนี้เข้าไปด้วย ไฟน้ำน้ำแข็งแล้วก็ไฟฟ้า เพื่อให้มันเกิด combo กระจายเกิดขึ้นนะ อาจจะใส่สักสองธาตุก็ได้นะครับ เลือกมาสองธาตุจากในสี่นี้ เรามาต่อกันที่หัวข้อถัดมาครับ กับหมู่ดาวของน้อง Sayu น้อง Sayu เนี่ยจำเป็นจะต้องใช้หมู่ดาวสูงๆไหมนะ เรามาดูกันครับสำหรับหมู่ดาวที่หนึ่งนะครับ Multitask No Jutsu เจ้ามูจิมูจิดารุมะเนี่ยจะมองข้ามเงื่อนไขของ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ไปทั้งหมดครับ นั่นหมายความว่าเจ้าดารุมะตัวนี้นะครับจะสามารถฮิวแล้วก็โจมตีไปพร้อมๆกันได้เลยครับ ถือว่าแจ่มไปเลยนะ หมู่ดาวที่หนึ่งเนี่ย ถัดมาหมู่ดาวที่สอง Egress Pep เมื่อเรากดใช้ skill ธาตุหรือว่า skill กลิ้งนะครับ การเตะป่าตอนสุดท้ายเนี่ยจะแรงขึ้น สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเรากดค้างเนี่ยทุกครั้งที่เรากลิ้งนานขึ้น ศูนย์จุดห้า วินาทีจะเตะสุดท้ายแรงขึ้น สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเรากลิ้งได้สูงสุด สิบ วินาทีใช่ไหมครับ ก็จะรวมแล้วเราก็จะได้ damage เพิ่มขึ้นมาสูงสุดไม่เกิน หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ ครับ ก็ถือว่าเตะสุดท้ายเนี่ยน่าจะแรงพอสมควรเลยนะสำหรับ Sayu ถัดมาหมู่ดาวที่สาม เอ้ย The Bunsen Can Handle It เพิ่มเลเวลของ skill ulti มา สาม ขั้นทันที แล้วก็เพิ่มเลเวลสูงสุดไปเป็นที่ สิบห้า ครับ แล้วก็มาต่อกันที่หมู่ดาวที่สี่ครับ Skiving Nail and Improve เมื่อ Sayu ทำการ combo กระจายจะฟื้นฟูพลังงาน หนึ่งจุดสอง หน่วย เอฟเฟกต์นี้จะเกิดขึ้นทุกๆ สอง วินาที อันนี้ก็จะมาช่วยทำให้เราใช้ skill ulti ได้อย่างถี่ขึ้นเนาะ แล้วก็มาต่อกันที่หมู่ดาวที่ห้าครับ Speed Comes First เพิ่มเลเวลของ skill ธาตุมา สาม ขั้นทันที แล้วก็เพิ่มเลเวลสูงสุดไปเป็นที่ สิบห้า ครับ ถัดมาหมู่ดาวสุดท้ายแล้วครับ ก็คือ Speed O'Clock ในหมู่ดาวนี้จะอัปเกรดเจ้ามูจิมูจิดารุมะตามค่าชำนาญธาตุ โดยทุกๆหนึ่งค่าชำนาญธาตุนะครับ จะเปลี่ยนมาเป็นพลังโจมตี ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ สูงสุดเนี่ยไม่เกิน สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ทุกๆหนึ่งชำนาญธาตุเนี่ยก็จะมาเปลี่ยนมาเป็นการฟื้นฟูพลังชีวิตเนี่ยสามหน่วยเช่นกันครับ สูงสุดไม่เกิน หกพัน ซึ่งเจ้า สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ กับ หกพัน เนี่ยผมลองไปคำนวณมาเรียบร้อย ก็จะใช้ค่าชำนาญธาตุอยู่ที่ สองพัน เราคงไม่ไปถึงเจ้า maximum ของมันหรอกเนาะ ทีนี้เราลองเอาทั้งหกหมู่ดาวเนี่ยมากองรวมกันดูนะครับ ถ้าให้ผมวิเคราะห์อย่างรวดเร็วหมู่ดาวที่หนึ่งเนี่ยก็ถือว่าสำคัญมากๆเหมือนกันนะ ที่จะทำให้เจ้าน้องเด๋อเนี่ยไร้ขีดจำกัดใน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นี้เราก็จะทำให้ฮิวแล้วก็ทำ damage ไปได้พร้อมๆกัน อันนี้ถือว่าเจ๋งมากๆครับ ส่วนหมู่ดาวที่สองจะเน้นไปเรื่องของ damage ของ skill ธาตุเนาะ หมู่ดาวที่สี่เน้นไปเรื่องของการฟื้นฟูพลังงาน แล้วก็หมู่ดาวที่หกเนี่ยอันนี้ต้องพูดถึงเลยครับ เพราะว่าหมู่ดาวที่หกเนี่ยจะทำให้ Sayu เหมือนโดนเลื่อนขั้นมาอีกหนึ่ง step เลยครับ ซึ่งถ้าเล่นเป็นสายชำนาญธาตุล้วนเลย พลังโจมตีเนี่ยก็จะถือว่ากระโดดขึ้นมาพอสมควร แล้วก็ฮิวแรงขึ้นด้วยครับ อันนี้ถือว่ากระโดดขึ้นมาอีกเลเวลหนึ่งเลยนะสำหรับหมู่ดาวที่หกครับ ซึ่งทุกคนไม่ต้องเป็นกังวลไปนะ เพราะน้องเป็นตัวละครสี่ดาว ดังนั้น สักวันเราคงได้น้องมาครอบครองกันแน่นอนนะครับ ถัดมาครับเรามาดูการใส่อาวุธแล้วก็ artifact ของน้อง Sayu กันดีกว่า มาเริ่มกันที่อาวุธเลยครับ โดยอาวุธเนี่ยผมจะแยกออกมาเป็นเหมือนจะเป็น สอง สายนะครับ อันแรกเลยจะเป็นออกสาย support ที่ใช้ค่าชำนาญธาตุแล้วก็ฟื้นฟูพลังงานเนาะ หรือถ้าเกิดว่าใครไม่เล่นสาย support เน้นเป็นพลังโจมตีไปเลยก็ได้ อาวุธสำหรับสายนี้ก็ดีๆก็มีเยอะมากเลยครับ แต่ที่ผมไม่ค่อยเชียร์เพราะว่า Sayu เนี่ยตัว base attack เขาก็ไม่เยอะ การเติบโตก็เป็นสายชำนาญธาตุด้วย ก็อาจจะเน้นเป็นทาง support ดีกว่ามาเป็นแบบ damage จ๋าๆไปเลยเรามาดูทั้ง หก อันดับที่ผมเตรียมมาดีกว่า อันดับแรกเลยครับกับ Skyward Pride สำหรับเจ้าดาบนี้เนี่ยก็มาพร้อมกับ Energy Recharge ถึง สามสิบหกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ค่า Attack ที่ค่อนข้างสูงเลยทีเดียว damage ทุกอย่างก็แรงขึ้น แปดถึงสิบหกเปอร์เซ็นต์ ตามการขัดเกลาด้วย ถัดมาถ้าไม่เป็นสาย support ก็มาเป็นสาย Attack จ๋าๆไปเลย กับดาบ Wolf Gravestone ตัวนี้ตัวดาบเองก็บวก Attack เปอร์เซ็นต์ตัว orb รองในดาบก็บวก Attack เปอร์เซ็นต์แถมถ้าเลือดมอนต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็บวก Attack เปอร์เซ็นต์ เพิ่มขึ้นไปอีก ดาบนี้เนี่ยสร้างมาเพื่อตัวละครที่ใช้ตัว Attack เลยครับ ถัดมาดาบที่ สาม นะครับกับ Sacrificial Great Sword สำหรับดาบนี้ก็มาพร้อมกับ Energy Recharge เนาะ แล้วก็ skill ธาตุเนี่ยจะ reset cooldown ตัวเองทุกๆ สามสิบถึงสิบหก วินาทีด้วย ดาบนี้เนี่ยที่ผมเอาขึ้นมาเป็นอันดับ สาม เพราะว่าผมอยากจะกลิ้งเตะกลิ้งเตะบ่อยๆสำหรับตัวละครนี้ครับ ก็น่าสนุกเลยทีเดียวเนาะ ก็เลยจัดมาเป็นอันดับที่ สาม เลยครับ ถัดมาอันดับที่ สี่ กับ Favonius Great Sword อันเนี้ยเอาจริงๆจะเหมาะสมกับดาบที่ สาม ด้วยซ้ำนะ เพราะว่าดาบนี้สำหรับคนที่ใช้ตัวละครนี้เรื่อยๆ เวลาเราเปิด ulti ทิ้งเจ้ามูจิมูจิดารุมะเอาไว้นะครับ แล้วสลับ Sayu ออกเนาะ แล้วเจ้าดารุมะตีติดคีเนี่ยก็จะมีการ recharge Energy ไปด้วย เจ้าดาบนี้ก็ถือว่าดีมากๆเลยนะสำหรับน้อง Sayu ครับถัดมาครับ ถ้าเกิดว่าใครไม่มีทั้ง สี่ ดาบแรกก็มาแนะนำดาบครับกันบ้างกับดาบใหม่คัตสึรากิคิริ นากามาสะ เป็นดาบของเมืองอินาซุมะที่สามารถ craft ได้นะ มาพร้อมกับ Energy Recharge เช่นกัน แล้วทุก skill ธาตุของเราก็จะแรงขึ้นด้วยครับ นอกจากนี้ใน orb เสริมของเขาเนี่ยก็จะมีเรื่องของการ Recharge Energy ของเราด้วยเนาะ หรือถ้าใครอยากจะเล่นเป็นสายชำนาญธาตุแบบจ๋าๆเลยนะครับ มี หนึ่ง ดาบใหญ่เท่านั้นนะครับที่บวกค่าชำนาญธาตุก็คือดาบ Lane Slasher สำหรับดาบนี้ก็บวกค่าชำนาญธาตุมา หนึ่งร้อยหกสิบห้า หน่วย มาพร้อมกับการตี monster ที่ติดสถานะน้ำหรือว่าไฟฟ้าแรงขึ้น ยี่สิบถึงสามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้ก็ถือว่าพอใช้ได้ครับ มาดูกันที่ Artifact กันบ้างดีกว่าครับสำหรับ Artifact เนาะผมขอเชียร์เป็น C Validation Venerer เลยครับสำหรับเซตนี้เนี่ยทำไมผมถึงเชียร์เพราะว่า Sayu ทำ damage ธาตุลมได้อย่างต่อเนื่องจริงๆ การกระจาย damage ก็จะทำได้อย่างต่อเนื่อง ถ้าใครเล่นเป็นสายชำนาญธาตุไปเลย การกระจายเนี่ยก็จะแรงไม่แพ้อย่างตัวละครอย่างคาซึฮะอย่างนี้ หรือว่าน้องซูโคสอย่างนี้เลยครับ และที่สำคัญจะมีการลดต้านทานธาตุที่เราผสมการกระจายลงไปด้วยถึง สี่สิบ สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ถือว่าเป็น orb ที่สำคัญมากสำหรับตัวละครอย่างธาตุลมใดๆก็ตามครับสำหรับ orb ของ Artifact นะครับ ถ้าใครจะเล่นเป็นสาย damage ธาตุลมไปเลย ก็อาจจะใส่มาเป็นพลังโจมตีเปอร์เซ็นต์โบนัสความเสียหายธาตุลม อัตราคีหรือคี damage อันนี้สำหรับคนที่เน้น damage ของ Sayu จริงๆนะครับ stat รองก็จะเป็นอัตราคีคี damage พลังโจมตีเปอร์เซ็นต์แล้วก็โจมตีตามลำดับครับ แต่อีกสายหนึ่งที่ผมค่อนข้างจะเชียร์มากกว่านะ ก็คือเล่นสายเป็นชำนาญธาตุไปเลยก็ได้ครับ ผมนะเชียร์ให้ทุกคนเนี่ยหวัง damage จากการกระจายมากกว่าหวัง damage ธาตุลมที่ Sayu ทำเสียอีกนะครับ ก็อาจจะใส่มาเป็นชำนาญธาตุชำนาญธาตุชำนาญธาตุแล้ว stat รองในส่วนของดอกไม้แล้วก็ขนนกเนี่ยก็หามาเป็น orb ชำนาญธาตุเช่นกันครับ orb อื่นๆเนี่ยแทบไม่ต้องสนใจเลยก็ได้ครับ นั่นก็เป็นทั้งหมดของคลิปข้อมูลเจ้าน้องเด๋อ Sayu ของผม เห็นน้องแล้วก็ง่วงนอนเลยครับ ใครโดนเจ้าตัวจิ๋วเจ้าน้องเด๋อของผมตกบ้างนะสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณ หนึ่งหมื่นหกพันสองร้อยสาม Subscriber จากทาง YouTube ครับ ว้าวใกล้จะ สองหมื่น แล้วช่วยๆกันกด Subscribe ให้กันนะครับ ใครชอบคลิปนี้เนาะก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้กัน แล้วก็ที่สำคัญก็อย่าลืมแชร์ต่อความง่วงนอน เอ้ย ไม่สิ ความน่ารักของเจ้าน้อง Sayu เนี่ยให้คนอื่นมารับชมกันนะครับสำหรับคลิปนี้ผมแล้วก็น้อง Sayu ขอตัวไปแอบงีบตามต้นไม้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ
左右、参上。風向きに従え。分身の術。
Next time, let's go fish blasting together.